ไว เอาไว้ออกไว้ เดี๋ยวไปถ่ายทุกคนเบิ้ง ถ่ายบ่ทันนะ ตกทันนี่แหละทุกคน โอ้ยแดงจะคืนเลย เราเก็บนกทุกคน นี่ หนึ่ง สอง สองตัว นี่มาเอาหางเนาะ เก็บไปนำทุกคนเลยเพราะว่า คันป้าเฮิงแล้วเขาจะบ่จื้อ ได้ตัวแล้วเนาะ จาก อืมคำใหญ่ๆเลย อืม คักๆอืม ทีมงานเขาเมื่อคืนนี่เพิ่นจมอยากอยู่เนาะ
อืม
เขาว่ามาทางนี้
ได้กินชมไก่แล้ว
ทางบอลเขามานี่ เขามานี่ยังยังพอได้กินจักเถื่อเนาะ
ย่างไหม
ถือว่ากำลังได้กินตัวแรก อืม
เดี๋ยวมัน มันผ่าน อันนี้เลยแหละละเอียดเลย ลึกน้
ทักทายสบายดีเนาะทุกคน พบกันตอนเช้าๆมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้าเรากำลังลุกเนาะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพร้อมแล้วทุกคนกำลังกินกาแฟอยู่เนาะ มื้อนี้ เราจะพาทุกคนไป ดักยิงนกกงไห้เนาะบ่แอดเพิ่นเห็น มีหมากไห้สุกว่าซั่น แต่ยังบ่ฮู้ว่านกที่เขาน่ะเขาลายปานใดเนาะ ไปลองเบิ่ง อาจจะมี มีเพราะว่าบ่แอดเพิ่นเห็นร่องรอยไก่หรือว่ามีมีกระหอกเขาอยู่เพิ่นว่า ไปลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าสิได้ยิงกระหอกบ่ นะ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้กินลาบกระหอกมื้อนี้ ว่าตอนเช้านี้เขากำลังเตรียมตัวอยู่เนาะเดี๋ยวพอๆกัน อีกเรื่องตอนฮอดกงไห้เลยเนาะเดี๋ยวเขาจะย่างเลาะไปเพราะว่าอยู่กงไห้ก็ใกล้เติบ พอดีเผื่อฮอดพุ่นก็พอดีแจ้งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะตอนนี้กินกาแฟก่อนทุกคน ตอนนี้เขาก็มาฮอดกงบังไห้แล้วนะทุกคนตอนนี้เขานั่ง อยู่ในเงากงบังไห้เนาะ แต่ว่าสูงหลายกงไห้คน นกกำลังเข่าทุกคนแซวๆอยู่เนาะ เดี๋ยวจอบเบิ่งตอนเช้าๆนี่เขาจะจอบฟังเบิ่ง อ่ากระหอกก่อนเนาะ จะหน่อยจะเริ่มยิงนกเนาะตอนนี้ถ้าฟังเบิ่งกระหอกก่อนทุกคน ยิงกระหอกตกทุกคน เก็บกระหอกก่อน อ๋อ เราถ่ายบ่ทันนะ ออกกระหอกเอาไว้ เอาไว้ออกไว้ เดี๋ยวไปถ่ายทุกคนเบิ้ง ถ่ายบ่ทันนะ ตกทันนี่แหละทุกคน โอ้ยแดงจะคืนเลย อืม กระหอกทุกคน อืม ฮะ แต้มแรกทุกคน มีกระหอกหลายตัวอยู่นะ เอานกเขาเขาสิบยิงนกเขาจะทายิงกระหอกนะทุกคนนะ จอบก่อนนะ มันมามันมา ในกระหอกแล้วทุกคน นกเขาลายอยู่เนาะส่วนลายเป็นนกกันนกกระริ้วนกเหลืองนกหางจุกนะ เออถ่ายยิงกระหอกดีกว่าเนาะ มีเสียงกระหอกห้องอยู่ไกลๆมีโอกาสถึงจะเข้ามาทุกคนนะเดี๋ยวนั่งตาก่อนทุกคน เราเก็บนกทุกคน นี่ หนึ่ง สอง สองตัว นี่มาเอาหางเนาะ เก็บไปนำทุกคนเลยเพราะว่า คันป้าเฮิงแล้วเขาจะไปจื้อ ได้ตัวแล้วเนาะ ทางปีลงเนี่ย สามตัว สี่ สี่ตัวนะทุกคน เดี๋ยวมาไว้กับกระหอกนะ อยู่ทางปีอีกตัวหนึ่งทุกคน โอ้ยเด็ก ตอนที่สวยมานกใหญ่เริ่มเขาแล้วทุกคน ตอนเช้ามาประทานยิ่งกระหอกก็แล้ววันนี้เนาะ เดี๋ยวเราเก็บอีกก่อนทุกคน ต้องไปอีกสองตัวนะ ใส่แล้วอ๋อ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวหนึ่งหุ่นอยู่วางได้ทุกคน เนี่ย ตัวหนึ่งหาเห็นทุกคน ตกแถวๆนี่แหละเนาะ แต่มันน้อยทุกคนเนี่ย สีมันก็เหลืองๆซะ อ่ะเดี๋ยวต้องคอยมาให้อีกทีหนึ่งนะทุกคนเนาะ อ่ะตอนนี้ สวยเติบแล้วทุกคน หัวหน้าบอลก็มา ต้องปืนเห็ดปืนลั่นนะทุกคน หัวหน้าแอดก็มาเนาะ พอกันเนี่ยแต่เพิ่นก็ได้มาเติมกันทุกคน นี่ ไปได้นกนี่
เข้าเลยนะ
โอ้ อาจจะเป็นนกสไลด์นะทุกคน ตัวนี้นกคอโอ้เละมาที่แม่แอดเนาะ
อืมใกล้ใกล้
หน้าแอดได้มาตัวนี้ คักคักคักอันนี้นกที่เขาได้เนาะกับกระหอก ทุกคน อ่ะสิบปลายเขาก็ อ่ะเดี๋ยวติดตามมาอีกตัวหนึ่งทุกคน จะลองยิงอีกคราวหนึ่งเนาะกันบ่ได้นะได้ก็จัง ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อ่ะแล้วก็ได้เติมอีกสองแต้มสามแต้มเนาะทุกคนเลย เอ๊ะพอดีได้ทงยางหนึ่ง
แน่
สมควรอยู่ ไปสวยเลยมาหากินข้าวทุกคนบัด
มาแคบมาแคบ
ไปย่างกับแคมป์กันทุกคน ตอนนี้เขาก็มาฮอดแคมป์ของเราเนาะทุกคน แต่ว่าทีมงานเรายังแวะตัวนกนำทางเนาะ เขายังมาก่อนมาฮอดกัน เขาก็ซุ่มฟืนซุ่มไฟถ่าแล้วก็เดี๋ยวก็ จะลกคนนกเนาะถ่าทีมงานเขา ทีมงานเขากำลัง ต่อไก่ยินเสียงต่อนกต่อคนหนึ่งไปต่อไก่คนหนึ่งต่อนกเนาะทุกคน รุ่นเบิ้งครับ สวยๆเนาะ หมานประมาณแต่ก็ได้มาเติมกันหลายเนาะทุกคน ถือว่า นี่ก็บอกแอดมาได้มาเนาะถือว่าใหญ่เนาะนกเนาะ นกน้อยเฮาแบบ เป็นสิบโตนะจะสับของเพิ่นตัวหนึ่ง นะ ตัวใหญ่นกมัน นกคอ ในนกกระโดกเขาได้บางท้ายเนาะทุกคน ก็อันนี้ นกสไลด์เนาะตัวนี้ก็ตัวใหญ่ ตัวนี้บาบอลเป็นคนได้ เนาะ ถือว่าตอนเช้าเขาก็แยกย้ายกันไปแล้วก็ หาอยู่หากินก็พอได้มาเติมกันเนาะคนแต่ละแต่ละคนแต่ละคนก็ พอได้มาเติมกันคนละเล็กละหน่อยเนาะ ถือว่า มื้อนี้ก็ถือว่ามาทุกคนเลยทุกคนเลย มันก็เฮาก็ นี่นี่แหละ ไฮไลท์ของมื้อนี้ทุกคนเลย ใหญ่เนาะตัวบักใหญ่ครับเป็นยัง แดงคืงเลย โอ้ หางามที่มันเข่าหลายโตอยู่เนาะทุกคนแต่เขายิงประทันเนาะตัวหนึ่งก็เข้ามาแล้วพอดีจังหวะที่บอบอลเพิ่นกำลังเข้ามาเนาะ เพิ่นเปิด เอ พี สาม มันก็เลยตื่นมันก็ปบออกไปยิงบ่ได้ทุกคน อีกตัวหนึ่งมันก็เขากำลังหามุมยิงอยู่เนาะ มันก็ปบออกไปอีกก็เลยได้แต่ตัวเดียว ถือว่าก็โอเคแล้วมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินเนาะ ตัวเดียวก็เดี๋ยวพังเบิงตอนแรงหรืออาจจะเป็นมื้ออื่นเช้าเราอาจจะไป พกอีกเนาะไปดักอีกทุกคน ถ้ามีโอกาสได้ยิงกระหอกอีกเนาะ ตอนเช้าเฮาบ่ค่อยได้ยิงนกเลยเพราะว่าเฮาถ่ายยิงกระหอกเนาะ มันเข้ามาแต่ว่าเฮาก็ บ่มีจังหวะยิงเนาะบ่ได้ยิงบ่ได้ยิงเลย บ่เป็นหยังถือว่า ได้ตัวหนึงก็โอเคแล้วมื้อนี้ สามคนเฮาถือว่ามาอยู่ทุกคน รอบเช้ามื้อนี้เนาะ หลังจากที่เฮาเลาะอยู่ แรงวานนี่เนาะก็บ่ได้เมื่อคืนนี่ก็ย่างจนเมื่อยก็บ่ได้หยังทุกคนเลย ว่าได้กินแต่อาหารแต่มื้อตะบิดที่เฮาได้เนาะโอ้ถือว่า บ่มานนะถือว่ามื้อนี้ถือว่าโอเคแล้วทุกคนในเรื่อง มันมาน ก็หอกแน่เนาะ เดี๋ยวถ่ายเราถ่ายทีมงานนะทุกคนเราคนนกถ่า คลิปนี้จังหวะที่เขายิงเนาะ เขาก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่า มันเสี่ยงที่จะติดเหลืองเนาะให้ถ่ายคลิปเขาติดเหลือง ก็เลยเห็นแต่ตอนเขาเก็บเนาะทุกคน ว่าจะคักมาได้ ถ้า มีกำลังพอจะซื้อสโคปมาติดใส่กับกล้องนี่ก็น่าจะโอเคเนาะทุกคนได้เห็นบรรยากาศ เห็นในตอนที่เขายิงเนาะ น่าจะดีอยู่
เข้าคุ้มเขาเลย
เซฟแอนเขามาฮอดทุกคน
ที่ละมึงนี่เรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนกก็บ่ได้เติมเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ซอยกันทุกคนเลย บอลก็ฮอดละกำลังลกคนนกซอยซอยกันอยู่ เดี๋ยวจะเตรียมอาหาร นี่นกเพิ่นได้ตัวนี้
เอา
มาซอยกันนะแม่
ในปิ้ง นี่
<laughs> ซอยแล้วขอลกจะสิแล้วแล้ว
บ่นะถ้าบ่ได้ลก
เอา เดี๋ยวเราจะ เมนูมื้อนี้
ค้างค้าง
ถ่ายใกล้ๆแล้ว
เดี๋ยวจะปิ้งกระหอกเนาะปิ้งแล้วก็
ลาก
ลาบกินนะทุกคนลาบกระหอกมา วันนี้เป็นเมนู ลาบกระหอกทุกคน ถือว่าเข้ามาทางนี้ถือว่าได้กินเป็นตัวแรกเลยเนาะ มันก็ต้อง มันกำลังได้กินอยู่เลย ไปเขตอื่นนะเขาก็ได้กินแล้วเท่านึงเนาะแต่มาทางนี้นะกำลังได้กิน เท่าแรก เดี๋ยวจะต้มโพนพร้อมทุกคน ต้มโพนสดเนาะ อันนี้อันนี้คือสูตรเพื่อนเนาะทุกคน อ่าอันนี้คือ โพนมันเนาะเพียมันนั่นแหละเขาต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มใส่น้ำยังเห็นน้ำสดเลยเนาะ เนี่ยทุกคน แล้วก็เพิ่นก็มา เอาเป็นน้ำมาก้อยหน่อยนึง นี่
ว่าไม่ต้องมีหนัง
โอ้ยน้ำลายแตกทุกคนเลยหิวเข่าวแล้วบัน อยากเข่าแห้งครับบัน เฮ้ยเพชรดิบเอามากัดมาดูจากบาท อ้ายหิวเข่าวแห้งเลยทุกคนเอ้ย มามามาเรียบร้อยแล้วโอ้ กระหอกตัวหนึ่งทุกคนตรงนี้ผมลายเลย เอาคาขันซาบมาได้ทีมงานเขา
ตรงนี้เลยนะ
ก็พักหญ้าพักเคียงเนาะเขาก็ซื้อมาแต่บ้านพอแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวมาถึงจะต้องเตรียมพร้อมนิดหนึ่งเนาะ นี่มีเพชรดิบกัดพร้อม มามากินข้าวนำกันทุกคนมัน นี่ทุกคน เมนูเขามาเลย อันนี้ต้มต้มโพนมันเนาะ ต้มเพียมัน อืม มีแห้งทุกคนเลย คักคักนี่ อืม อืมคัก ใช่ว่า สมหายากทุกคนเลย กว่าจะได้เนาะเกือบบริกินนี่ก็ได้ เกือบบริกินจนถ่ายเนาะกับท่าน
ดิบดิบไปเลย
อืม ว่าคุ้มค่านะอาจจะได้บหลายเนาะ เพราะว่าตอนเช้าเขาบริบยิงนกน้อยเลยนะถ่ายถ่ายแต่กระหอกอย่างเดียวเลยตอนเช้านี่ ก็ได้กินสมใจเนาะทุกคน กระหอก อืมอืม ยอด อืมคำใหญ่ๆเลย อืม คักๆอืม ทีมงานเขาเมื่อคืนนี่เพิ่นจมอยากอยู่เนาะ
อืม
เอามาทางนี้
ได้กินชมใจแล้ว
ทางบอลเฮามานี่ เฮามานี่ยังยังพอได้กินจักเถื่อเนาะ
นั่งไหน
ถือว่ากำลังได้กินตัวแรก อืม คักๆทุกคนแซ่บเลย อ๋อ สมจากสมคองหาเลยผม มาบอลหน่วยเอาหน่วยเอา อืม มามาทุกคนมา นี่ครับดีเลยเนาะ เป็นมืออื่นนี่ มาท่านกินนะผัก
ปลาไหลจากสายหง น้ำยังเว้ย น้ำยังไหล
ต้องไปเลาะเบอร์เนาะ
น้ำแห้งก็อืมใช่
เบิดคักมายังทุกคนเลย ว้า อิ่ม กินจนจะไปบุเป็นทุกคนเลย ถือว่า อาหารมื้อสุดท้ายที่เฮามาพูนเนาะถือว่าแซ่บได้เมนูเด็ดเนาะแต่หลังจากนี้เฮาก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าหอบนี้เฮามาประมาณสองคืนเนาะแล้วก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วทุกคนเนาะน่าฝนน่าจะตกเพราะว่าตามเฮาเบิ่งพยากรณ์อากาศก่อนที่เฮาจะขึ้นมาเนาะฝนน่าจะตกเท่านั้นเฮาต้องลงเมื่อก่อนมื้อแรงเนาะก็ต้องเมื่อก่อนแล้วพอๆกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคนเนาะหลังจากนี้เราจะเดินทางกลับแล้วทีมงานก็เก็บเมียนเครื่องของแล้วทุกคนเมียนเครื่องกลับก่อนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรานำเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย